สุรินทร์
คชสารทีให้เสียงภาษาไทย
เก้า สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ นางสาวสิรินภา สุมาลุ อายุ สิบเก้า ปี สาขาวิชาเศรษฐศาสตร์ชั้นปีที่หนึ่ง คณะวิทยาการจัดการ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์
คชสารทีมให้เสียงภาษาไทย หากจะยิ้มเพราะมีเธออยู่เคียงข้าง
หากอ้างว้างเพราะคนที่รักมาจากไป
หากจะรักหรือเริ่มต้นในสิ่งใหม่
ฉันขอตั้งใจเติมความรักด้วยการเรียน
คุณพ่อคะ วันนี้จะออกไปทำงานที่ไหนเหรอคะ
วันนี้พ่อจะออกไปทำงาน ติดป้ายบนตึกสูงในเมือง
ยังไงก็ดูแลตัวเองด้วยนะพ่อ แม่เป็นห่วง
ความสุขเล็กๆของครอบครัวหนึ่งที่มีคุณพ่อเป็นเสาหลัก มีคุณแม่คอยดูแลเกี่ยวกับเรื่องงานบ้าน มีลูกสาวที่ตั้งใจเรียน เส้นทางชีวิตของครอบครัวที่ไม่ได้ร่ำรวย แต่มีความสุขกับความพอเพียง แต่หากขาดคุณพ่อไป ครอบครัวเล็กๆนี้ก็อาจจะลำบาก ชีวิตบางเส้นทางอาจไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ
พี่พี่ทำใจดีๆนะ ผมมีอะไรจะบอก
มีอะไรหรือพ่อหนุ่ม ทำหน้าตาตื่นตระหนกตกใจเชียว
คืองี้พี่ แฟนพี่ที่ไปติดป้ายอยู่ในเมืองอ่ะ เกิดอุบัติเหตุตกมาจากที่สูง
ฮะ พ่อ
และอุบัติเหตุครั้งนั้นทำให้คุณพ่อเสียชีวิต ต่อมาคุณแม่ก็ล้มป่วย ซึ่งทำให้ลูกสาวออกมาทำงานพิเศษระหว่างเรียน ส่วนหนึ่งเป็นค่าเล่าเรียน และอีกส่วนหนึ่งเป็นค่ารักษาพยาบาลคุณแม่ ซึ่งก็มีค่าใช้จ่ายสูง
ด้วยเรี่ยวแรงร่างกายสู้ด้วยใจ อดทนไว้เหมือนพ่อเพื่อข้างหน้า แม่สงสารลูกรักเหนื่อยกายา ถึงเวลาที่แม่จะพักกายใจ
แม่คะ อย่าพูดแบบนั้นสิ เพราะมี